รวมถึงยังเชิญชวนคนไทยให้เข้าสักการะพระเขี้ยวแก้วเพื่อเป็นสิริมงคล ซึ่งราชอาณาจักรภูฏานนั้นอนุญาตให้นำมาประดิษฐานชั่วคราวที่ท้องสนามหลวง ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ พระบรมสารีริกธาตุจากประเทศภูฏานก็อัญเชิญถึงประเทศไทยท่ามกลางการต้อนรับอย่างสมเกียรติก่อนจะนำไปประดิษฐานชั่วคราวที่มณฑลท้องสนามหลวง
ครับโดยเมื่อช่วงเย็นวันนี้นะครับนายสุรวิทย์ คนสมบูรณ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและวัฒนธรรมภูฏานรวมไปถึงคณะสงฆ์ครับได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระทันตธาตุของกัสสปะพุทธเจ้ามาถึงประเทศไทยนะครับก่อนที่จะอัญเชิญขึ้นรถบุษบกเพื่อที่จะนำไปประดิษฐานเป็นการชั่วคราวจนถึงวันที่ 5 เมษายน 2555 เป็นเวลาทั้งหมด 3 เดือนนะครับที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษา และก็ยังเป็นการสร้างกำลังใจนะครับให้กับผู้ประสบอุทกภัยที่มาสักการะอย่างใกล้ชิดด้วยครับ
ความเป็นมาของพระเขี้ยวแก้วนะครับคุณภาสิทธิ์ฮะ
ครับ
คุณสุริศคนสมบูรณ์นะฮะรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีบอกนะครับว่าพระบรมสารีริกธาตุของกัสสปะพุทธเจ้านี้ คณะสงฆ์ของภูฏานระบุว่าเป็นองค์เดียวในโลก และได้เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีในพระราชวังของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นัมเกลวังชุก ไม่เคยนำออกนอกประเทศมาก่อน แต่เนื่องจากภูฏานกับไทยนั้นมีสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน มีพระราชประสงค์ที่จะร่วมเฉลิมฉลองในวโรกาสพระเจ้าอยู่หัวเจริญพระชนมพรรษา7 รอบ 84 พรรษา จึงพระราชทานพระบรมราชารีริกธาตุมาประดิษฐานในประเทศไทยเป็นการชั่วคราวเป็นประเทศแรก เป็นระยะเวลา 4 เดือนด้วยกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ
ตามข่าวเนี่ยบอกว่าแม้แต่ชาวภูฏานเองนะครับก็ยากที่จะมีโอกาสเข้าไปสักการะนะครับครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษจริงๆของคนไทยครับ